ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากันในมาบ้านคุณตาสอเด้อค่ะเด้อมาตามโค้งสุดท้ายนะคะมื้อนี้เป็นเช้าวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้านะคะ คลิปแรกนนทิยามาถ่ายทำตาสอ คลิปนั่นถ้าจำบ่ผิดมีเลข เอ่อ เจ็ดห้าสองนะคะเจ็ดห้าสอง แต่ว่าเลขคุณตาสอน่ะซื้อก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะคะนนทิยากับ เพิ่มหรือลดนะคะเป็นหาหนึ่งกับหาสามนะคะ เจ็ดหาสอง หาหนึ่งหาสามนะคะ หลักคลิปนี้ได้ยินว่าตาสอฝันแล้วจะเป็นโตใดนะคะฝันแบบใดเพิ่นบอกว่าได้เป็นโตคือเก่านะคะแต่ว่าเลขคุณตาสอเวลาซื้อนะคะ ส่วนมากจะขึ้นลงนะคะ งวดนั้นเพิ่นให้หาเจ็ด ก็ออกหาแปดนะคะให้เก้า หนึ่ง หนึ่งเก้านะคะก็ออกศูนย์เก้านะคะแต่ว่างวดนี้จะเป็นแบบใดนะคะไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ ตาสอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่เป็นวันที่สิบหก
อ่า
ตอนเช้าๆคลิปนั่นนนทิยาจำบ่ผิดมันเป็นเกตหาสองเนาะคลิปแรกแล้วก็
อ่าเจ็ดเจ็ดห้าสอง
ก็ขึ้นให้เป็นหาสามลงให้แต้มหนึ่งก็เป็นหาหนึ่งแล้วงวดแล้วมือนี่เป็นโค้งสุดท้ายคุณตาซอฝันอยู่บ่ค่ะ
ฝันกาฝันเห็นตัวเลขที่เขา
ค่ะเว้าให้ เอฟ ซี ฟังน้ำแน่ค่ะฝันแบบใด
ก็ ก็ฝันเห็นตัวเห็นตัวเลขนั่นล่ะสามตัว
เลขมาจังใดค่ะที่มาที่ไป
มันก็เรียนมา มีมันมีแค่สามตัวเท่านั้นล่ะมันมันเรียนมานะก็เลยเหลียวเห็น
คุณตาซอไปยังค่ะ
จักไปหยังจำบ่ได้แต่ว่าเหลียวเห็นเลย
บ่ค่ะ
อ่า
เลขแลนมากคือเลขหุ้นนี่บ่ค่ะ
เออลักษณะเดียวกันลักษณะเดียวกันแต่ว่ามันเป็นแค่สามตัว
อืม เห็นสามโต
อืมอืม เป็นสามตัว
บ่ค่ะหลังจากนั้นฝันอีหยังอีกบ่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ฝัน เห็น ไอ้เงี้ยนพญายไข่นั่นมันผู้ซื้อผัวเพิ่นซื้อวางได้เพิ่น
อ๋อพ่อใหญ่พ่อใหญ่สีบ่ค่ะ
เออเออพญายศรีพญายศรีเออฝันเห็นเล่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่สี ฝันเห็นพ่อใหญ่สีพ่อใหญ่สีเป็นหยังค่ะ
พญายศรีกำลังเฮ็ดกับข้าว
ค่ะ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
กำลังเฮ็ดกับข้าวสู่คนกิน
ค่ะ
แล้วก็ เลยถามเราเฮ็ดหยังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้สู่หมู่กินนั่น
บ่ค่ะเฮียนเราเป็นงานหรือเป็นหยังค่ะ
บ่เป็นงานเราคือยังเราที่ร้านขายของนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
อืม นี่นะก็ฝันเห็นเราอายุก็ถามไปถามอายุเราแล้วก็ไปเบิ่งเลขบ้านเรา
ค่ะ
อืมก็เลยนี่ล่ะไอ้ฝันสองเที่ย
ค่ะ แล้วเลขอันคุณตาสอฝันเห็นเลขสามตัวที่มันแลน มาจำได้เลขสามตัวมันเป็นตัวสีแดงหรือเป็นตัวสีใดคะ
เป็น เป็น เป็นเป็นตัวที่ว่าสองมิติ
บ่ค่ะ
สองมิติ
เป็นภาพ
มิติหนึ่งมันเป็นภาพแดง
ค่ะ
ภาพหนึ่งเป็นภาพภาพขาว
อ๋อเป็นภาพสองมิติ
วงเออวง วงนอกมันเป็นขาวแต่วงในมันเป็นแดง
บ่ค่ะ
อ่ามันเป็นภาพสองมิติ อ่า
อืมแปลกเนาะ
อ่าก็จำได้
จำได้เบิดเลย
อืมจำได้ทั้งสามตัว เนี่ย
อ่าตาสอเขียนไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เออเขียนไว้แล้วย่านลืม
<laughs> ฝันมื้อใดเอาถามก่อนเดี๋ยวค่ะถามมื้อใด
ฝันได้ สามมือแล้วสามมือ
ฝันได้สามมื้อแล้ว
อ่าสามมือ
ค่ะเอาโซ่ไปเลยค่ะ
นี่ละ ไอ้ที่ว่า หกห้าสามนี่เนี่ยเหรอตัวสีแดง แต่ว่ามันเป็นสองมิติ
อ๋อ เป็นเลข สามโตเป็นภาพสองมิติ
อ่าเป็นภาพสองมิติ
มิติหนึ่งเป็นสีแดงมิติหนึ่งเป็นสีขาวมันปะค่ะ
มิติ เออสีโตมันเป็นสีขาววงนอกนะตาวงในมันเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ
เป็นสองมิติ
เป็นหกหาสาม
เป็นเงา อ่า
เป็นหกหาสาม แต่ว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นหกหาสามหรือเก้าหาสามมันปะค่ะ
อ่าอ่าเป็นได้
เราอธิบายเลขหกแปดนี่ที่มาที่ไป
หกแปดนี่มันเป็นอายุของพญาศรี
ค่ะอายุพ่อใหญ่ศรีที่พ่อใหญ่ศรีเฮ็ดกับข้าว
ใช่แม่นแม่นแม่นบ่เคยฝันเห็นเล่ากับฝันเห็นเล่า
อ๋อแล้วอายุหกสิบแปดฝันเมื่อใดค่ะเห็นพ่อใหญ่ศรีนี่
เรื่องพญาศรีเนี่ยฝันเมื่อวานนี่
อ๋อเมื่อวานแล้วบ้านเลขที่เพิ่นเด้อค่ะ
วันเลขที่สามสาม
อ๋อบ้านเลขที่ตาซอนี่ไอ้ตาซีนี่
อ่า
บ้านเลขที่พ่อใหญ่ศรีนี่สามสามอายุพ่อใหญ่ศรีหกสิบแปด
แม่น อ่า
แต่ว่าเลขคุณตาสอฝันเห็นเลขสามตัวเป็นภาพสองมิติ มิติหนึ่งสีแดงมิติหนึ่งสีขาวๆนะคะเป็นเลขหกห้าสามหางเดียวมันปะค่ะ
แม่น อืม แม่นครับแม่นแม่น
เลขตาซอนี่ส่วนมากมันจะขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ ถ้าลดนี่อาจจะเป็นหาสองมันปะค่ะ
อืม
ถ้าขึ้นอาจจะเป็นหาสี่
อ่าถ้าเป็นไปได้แต่ว่า คันบ่รถก็คือกลับ
อ๋อกลับมันปะค่ะ
บ่คือกลับก็คือตรงก็มันบ่แน่นอนจังว่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ มันจะมีเลขในนี่จะคลิปสุดท้ายนี่โค้งสุดท้ายนี่จะมีเลขหกห้าสามหกแปดสามสามคุณตาสอมักตัวใดคะ คิดว่ามีความเป็นไปได้มักตัวใดหลายก็มู
ก็หาสามมาหาสาม
อ๋อมาขาสามคลิปนั่นก็ยังยืนยันว่ามาเก็ตหาสองเนาะ
อ่า
คลิปนั่นถนนที่ญาติจำว่าผิดเป็นเก็ตหาสองนี่เนาะตาสอเนาะ
เจ็ดห้าสองแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าขึ้นให้แต้มหนึ่งคือหาสามลงแต้มหนึ่งคือหาหนึ่งเนาะ
อ่ะแม่นแม่น
นะเอาเลขตาสอยังบ่หนีเลขหาเนาะ
อืมมันมีมันมีหาที่
<laughs> มีหาทุกคลิปเลย นะคะ แม่บ้านเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปค่ะ
แต่ว่าเราก็ซื้อของเราแล้ววะเราจะซื้อตัวนี้บ่ทันได้ซื้อเรา
อืม อ๋อค่ะส่วนมาก
ยังยากอยู่นะ
ค่ะส่วนมาก
จักน้อยพุ่นละ
ส่วนมากตาสอนี่ จะเป็นคนฝันบ่ซื้อแม่นบ่คะ
เออฝันบ่ซื้อหรอกบ่ซื้อ
ให้คนอื่นซื้อให้แม่บ้านซื้อ
อืม
หลังจากนั้นก็บ่ฝันอีหยังเลยแม่นบ่คะ
บ่บ่บ่ฝันหยังเลย
ค่ะ ฝันว่าคนเอาอันนั้นอันนี้มาให้บ่ค่ะ
บ่ฝัน
บ่ค่ะ
มันนี่ฝันเห็นแตะเลข
<laughs>
แต่ว่า
แสดงว่า
คนเอานั่นอันนี้มาให้มันแสดงมันบ่ออกบ่ออกก็คิว
ค่ะ
งวดนี้บ่ได้มีคนหยังบ่เอาหยังมาให้เลย
แสดงว่าจิตใจนี่คิดนำเลขก็เลยฝันเห็นแต่เลข
อืม อืมอาจจะเป็นได้
<laughs> แนวอื่นบ่ฝันเห็น นะคะ เลขคุณตาสอคลิปแรกเป็นเจ็ดห้าสองนะคะ ขึ้นแต้มกับหาสามลงแต้มก็เป็น หาหนึ่งนะคะ และคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเช้าวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้านนทิยาก็มาตามให้แล้วเด้อค่ะเด้อโตใหญ่ๆนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ คุณตาสอฝันเห็นเลขสองมิตินะคะ มิติหนึ่งเป็นสีแดง มิติหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ เป็นหกห้าสาม ถ้าว่าเลขสามก็เลขแปดก็ตัวเดียวกันนะคะ คล้ายๆกันนะคะตาสอ หกห้าสามหรือเก้าห้าสามนะคะ ถ้าจะขึ้นแต้มก็หาสี่ลดแต้มก็หาสองนะคะ แต่ว่าถ้าเลขสามก็เป็นค่ายเลขแปดหรือจะหกหาแปดเนาะเนาะตาสอเบิ้งคักๆแล้วบ่ค่ะบ่แม่นบ่แม่นหกหาแปดตัว
บ่บ่เบิ่งคักจำได้คักคัก
บ่ค่ะ
บ่ฮู้ตัวก็ลุกขึ้นมาเลยลุกเลยนะบ่นอนต่อ
ตัวท้ายนี่บ่เป็นปัญหาตัว
บ่ตัวเท่า
<laughs> ถามผู้ฝันนะคะ
นะ ตัวเท่าจำได้
แต่ว่าหกแปดนี่เป็นอายุคุณตาสีแล้วค่ะเด้อคุณตาสอเพิ่นฝันว่าคุณตาสีเฮ็ดกับข้าวนะคะ ไปถามอายุอายุหกสิบแปด เพิ่นอยู่บ้านเลขที่สามสิบสาม บ้านเลขที่สามสิบสามหมู่สามเด้อเนาะถนนที่ย่าจำบ่ผิดเนาะบ้านเพิ่นเพราะว่าที่รู้นี่เพราะเป็นคนบ้านเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
อ่าอ่าอ่า
นะคะ ตามให้แล้วนะคะ คุณตาสอโค้งสุดท้ายก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาคิดว่าเลขตัวนี้บ่ดังบ่อั้นน่าจะซื้อได้เนาะตาสอเนาะ
แล้วที่รัฐบาลก็ดีแล้วหกห้าสามรัฐบาล
อ๋อหกห้าสาม
รัฐบาลถ้ามีโอกาสได้รัฐบาลก็เอาซื้อเลยครับ
นะคะคันเพิ่นซื้อบ่ทันมันก็เอกชนนั่นแหละ <laughs> นะคะ
เออ
จดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะ ชอบบ่ชอบก็เบิ่งเป็นการบันเทิงละตอน สิบหกนาฬิกาก็ค่อยมาลุ้นนำกันนะคะ ว่า เลขคุณตาสอจะใช่หรือจะใกล้เคียงกับบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าเนาะตาสอเนาะให้เป็นแค่แนวทางแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
นะคะเว้าอีหยังกับ เอฟ ซี อีกบ่
<laughs> โอ้ยก็บ่มีหยังสิเว้าดอก
คุณตาสอเพิ่นเป็นคนเว้าหน่อยเด้อค่ะเด้อเว้าหน่อยๆบ่ค่อยเว้า ค่ะนนทิยาเว้าหลาย เอฟ ซี ก็ว่าจักมันเว้าหลาย <laughs> คือบ่ให้ผู้เพิ่นฝันเว้านะคะ เพิ่นก็บ่เว้าแหมค่ะ
เพิ่นก็ เอาเน้นๆแต่ความฝันโลดนะ
นะคะ
เน้นๆแต่ความฝัน
ถ้าถ้าคุณตาสอจะให้เน้นเนี่ยเอาเลขในนี่มีหาหกห้าสาม หกแปดสามสามคุณตาสอจะให้ เอฟ ซี เพิ่นลงทุนตัวใดค่ะ ตามความคิดตาสอเนี่ย
ตามความคิดก็ คือห้าสาม
อืมหาสามโตเดียวนี่เนาะ
ห้าสาม
หาหาสามหางเดียวเลย มั่นใจอยู่มันบ่ค่ะเลขสามฝันว่ามันแลนมันแลนอยู่สูงสูงหรืออยู่ต่ำต่ำ
อืม สูงสูง พอท่วมหัวนี่ล่ะ
บ่ค่ะสิว่าเป็นเลขบนนะฮะ
อืม
นะคะฟังเด้อค่ะเด้อคุณตาสอว่าเลขแลน เลขแลนเป็นภาพสองมิติแลนอยู่สูงสูงนะคะก็บ่สูงเกินไปเนาะอาจจะเป็นเลข
อ่าพอท่วมหัวพอนั่งเบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อนางเบิง อาจจะเป็นเลขบนนะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้ เพื่อผู้ใดเห็นลอตเตอรี่ก็หยิบจับเด้อค่ะเด้ออาจจะเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใดก็ได้นะคะสามตัวหน้าหรือสามตัวหลังนะคะ อาจจะเป็นสองตัวท้ายหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนนทิยาก็ทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะ นะคะ ขอบคุณคุณตาสอหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาแบ่งปันนะคะ
ครับ ขอบคุณทุกคนทุกคนที่ติดตาม เอาวันนี้เอาเลยจัดเลยเต็มๆเลย
ให้โชคดีเนาะตาสอเนาะ
โชคดีเลยงวดนี้เอาเลยบ่
นะคะ นะคะ
สองตัวกับสามตัวละ
ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกค่ะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเงินทุกคนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครั บครับสวัสดีครับ